Lovely ball. Gakpo. Still Gakpo. Goal!
Let's go.
ศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาดแข้งแลกเหงื่อกันที่สนามแอนฟิลด์คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ศึกแดงเดือดกลับมาอีกครั้งหลังพักเบรกทีมชาติ ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมที่ไม่ได้มีแค่ สาม แต้ม แต่มันคือศักดิ์ศรีของสองทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษดวลเดือดกันภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมโค้ชหนุ่มชาวโปรตุเกสที่กำลังหาฟอร์มเก่งให้กับทีมบุกมาเจอกับโค้ชผู้อหังการอย่างอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมฝีมือดีมีถ้วยการันตีให้เห็นลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ สล็อตอยู่ในช่วงของฟอร์มแกว่งก่อนเบรกทีมชาติพวกเขาแพ้มาสามนัดรวดรวมทุกรายการเกมรุกเริ่มตันเกมรับเริ่มหลวมโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่เสียสมาธิไรอัน กราเฟนเบิร์ชมีอาการบาดเจ็บต้นขาในเกมกับทีมชาติและเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งเวลาแรกได้ลุ้นกันอีกเฮือกเมื่อสื่ออังกฤษรายงานว่าเป็นอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยส่วนอิบราฮิมาโคนาเต้ก็กลับมาซ้อมได้แล้วมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในขณะที่อลิซงเบเกอร์ยังคงพักต่อทำให้มามาดัชวิลลี่ได้ลงแบบต่อเนื่องและฟันไดรวมไปถึงแก๊กโปฟอร์มดีในนามทีมชาติยิงได้ทั้งคู่เพิ่มความมั่นใจก่อนกลับมาลุยฝั่งปีศาจแดงตอนนี้อยู่ในช่วงเริ่มต้นยุคใหม่ของรูเบน อโมริมนักเตะส่วนใหญ่ผู้จัดการทีมเป็นคนเลือกสรรเลือกเฟ้นเข้ามาแทบทั้งหมดระบบของเขาเน้นเกม pressing สูงกดดันแดนบนและต่อบอลเร็วแบบ dynamic คล้ายสไตล์สปอร์ติ้งลิสบอนที่เขาเคยทำไว้ในโปรตุเกสลิซานโดร มาร์ติเนสเริ่มกลับมาซ้อมได้เบาๆอาจจะมีข่าวดีในเกมนัดนี้การกลับมาเกิดใหม่ของเมสันเมาท์น่าสนใจว่าเมื่อเริ่มมีความมั่นใจกลับคืนมาความอันตรายของเขาจะมีมากขึ้นขนาดไหนในขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันด์สยังคงเป็นหัวใจของทีมที่แข็งแกร่งอย่างเช่นเคยฟอร์มนัดล่าสุดของผู้รักษาประตูหน้าใหม่อย่างลัมเมนส์นี่ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนัดนี้จะโชว์เหนียวให้แฟนๆได้กรี๊ดกันต่อเนื่องได้หรือเปล่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงแมนยูรวมทุกรายการไปแล้ว สิบสอง ประตูเป็นตัวแสบตลอดกาลโคดี้กักโปฟอร์มดีหลังยิงในนามทีมชาติน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในขณะที่เฟอร์จิล ฟันไดค์ต้องคุมแนวรับไม่ให้พลาดเหมือนช่วงก่อนเบรกส่วนแมนยูมีลุ้นดอกูไม่ใช่ดอใครน่าจะได้ช่วยลุคชอวิ่งไล่โมในเกมนี้สองทีมที่ก่อนเบรกทีมชาติผลงานไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่แต่นัดนี้ลิเวอร์พูลยังไงก็ดูได้เปรียบอยู่ดีทั้งเล่นในบ้านและผลงานก็ยังคงเหนือกว่าแม้นัดล่าสุดลิเวอร์พูลจะแพ้แต่ว่าบุกไปเจอทีมยักษ์อย่างเชลซีกลับมาแบบไม่มีแต้มก็เป็นอะไรที่พอจะเข้าใจได้ในขณะที่แมนยูเล่นในบ้านเอาชนะทีมน้องใหม่อย่างซันเดอร์แลนด์ก็ยังคงถูกมองว่าไว้วางใจอะไรไม่ได้อยู่ดีนัดนี้ชี้ชะตาหาจุดเปลี่ยนด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองทีมนั่นเลยส่งผลให้แดงเดือดในเกมนัดนี้น่าจะเดือดปะทุประหลอดแตกมากกว่าแดงเดือดที่ผ่านมาศึกแดงเดือดครั้งที่ หกสิบเจ็ด น่าสนใจว่าใครจะคว้าชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุดและเราจะวิเคราะห์เจาะลึกกันอีกครั้งติดตามไว้ให้ดีในสายตรงเซียนบอล